สำหรับรายการที่ สาม โอนปิดภาษีซื้อภาษีขาย หลังจากที่เราเรียกดูยอดภาษีซื้อกับภาษีขายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปิดอย่างในรายวันค่ะ เข้าที่ จี แอล ไปที่บันทึกรายวัน เข้า จี เจ กดโอเคค่ะ เข้าไปปุ๊บเพิ่มรายการค่ะ เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ Enter ลงมา อธิบายรายละเอียดหน่อยว่าปิด ภาษีซื้อภาษีขายนะคะ ภาษีซื้อ ภาษีขายค่ะ มันเป็นปิดของเดือนมกราเนาะ เราก็มาเดบิตเครดิตค่ะ ภาษีขายก็เดบิตนะคะ สองศูนย์หนึ่ง ปึ๊บ enter ภาษีขายยอดที่เราจดไว้ได้ ภาษีขายที่เกิดขึ้นคือ ห้าสี่หกเจ็ด นะคะ ห้าสี่หกเจ็ด เอาตามยอดที่เราเรียกดูรายงานนะ ส่วนเครดิตภาษีซื้อนะคะ ก็คือหมวดหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะครูก็ไปหาชื่อบัญชีภาษีซื้อมา ภาษีซื้อ enter นะคะ ยอดเอามาไว้เครดิตนะคะ ห้าสองสามหก ตามที่เราเรียกดูรายงานนะคะ enter จากนั้นเราลอง เอฟ สอง ดูค่ะ เอฟ สอง ปุ๊บ ปรากฏว่ายอด สองร้อยสามสิบเอ็ด บาท มันโผล่ด้านเครดิต แสดงว่าเป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ เป็นเจ้าหนี้นะคะ ยอดมันอยู่ด้านเครดิตนะคะ เป็นเจ้าหนี้ งั้นก็ต้องไปที่เจ้าหนี้ เรียกชื่อบัญชีว่าเจ้าหนี้กรมสรรพากรค่ะ เห็นไหมคะ ยอดมันด้านเครดิตก็ต้องเป็นเจ้าหนี้ แต่ถ้ายอดมันดันโผล่ด้านเดบิตก็ต้องเป็นลูกหนี้กรมสรรพากรนะคะ แล้วเราก็บันทึกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ yes.